สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจำได้ไหมเด็กอินเดียทำนายเรื่องโควิดล่าสุดพบเหลือเป็นปีกว่าจะสิ้นสุดจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่กำลังระบาดไปทั่วโลกและทำให้ผู้คนต่างวิตกกังวลและยังหาคำตอบไม่ได้ว่าจะคลี่คลายตอนไหนและจะจบเมื่อไหร่นั้นล่าสุดรายการแชร์ทางช่อง GMM 25 ได้พาไปย้อนคำทำนายของอภิชยาอนันต์เด็กชายวัย 14 ปีชาวอินเดียที่เคยออกมาทำนายทายทักก่อนที่จะเกิดโรคระบาดนี้ขึ้นซึ่งต่อมาคลิปที่เขาอัพลง YouTube ได้ถูกแชร์ต่อไปเป็นจำนวนมากด้วยเนื้อหานั้นตรงและแม่นยำกับการระบาดที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งเด็กชายอภิชยาอนันต์ได้เคยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าชาวโลกจะต้องประสบกับช่วงเวลาที่แสนสาหัสซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2019 โดยในช่วง 6 เดือนนี้ชาวโลกจะเจอกับการแพร่ระบาดของเชื้อโรคที่จะสร้างความตึงเครียดให้กับคนทั้งโลกและในวันที่ 31 มีนาคมจะเป็นเวลาที่เป็นจุดสูงสุดของการระบาดและการระบาดนี้จะคลี่คลายลงในวันที่ 29 พฤษภาคมและชาวโลกจะสามารถจัดการรับมือกับโรคนี้ได้โคโรนาไวรัสเป็นสงครามของชาวโลกสงครามระหว่างไวรัสกับมนุษยชาติและเหตุผลที่อนันต์เชื่อว่าวันที่ 31 มีนาคมจะเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดเพราะเป็นเรื่องของดวงดาวดวงดาวจะโคจรมาพบกับดาวเสาร์และดาวพฤหัสโคจรพบกับดวงจันทร์และดาวราหูซึ่งดาวราหูเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ทางทิศเหนือของดวงจันทร์และนอกจากนั้นยังทำนายไว้อีกว่ามันจะมีความรุนแรงขึ้นอีกในวันที่ 29 เมษายนถึงวันที่ 1 เมษายนซึ่งก็ถือว่าตรงกับช่วงที่มีผู้เสียชีวิตในทวีปอเมริกาและยุโรปมากโดยสาเหตุของโรคระบาดนี้ถือว่าเป็นกรรมของมนุษย์โดยมันเกิดมาจากที่มนุษย์เราทำลายโลกและทิ้งขว้างอาหารและในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้มันจะเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นแต่หลังจากนั้นมันจะตกหนักกลับมาเหมือนเดิมและในเดือนมิถุนายนนี้ทั่วโลกจะไม่มีข่าวดีเลยและนับ 5 เดือนจากมิถุนายนสิ่งต่างๆจะดีขึ้นแต่จะกลับมาระบาดหนักอีกครั้งในวันที่ 21 ธันวาคมและในส่วนที่โรคนี้จะสิ้นสุดลงในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2021 ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ